สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Findoc's Cozy Corner พื้นที่ชวนคุณมาดูแลสุขภาพทางการเงินไปด้วยกันกับหมอมิ้มค่ะ วันนี้หมอมิ้มอยากชวนเพื่อนแพทย์มาเข้าใจเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มแบบไม่เครียด เหมือนนั่งคุยกันในบ่ายวันสบายๆกันค่ะ มารู้จักภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ Vat กันก่อนนะคะ เข้าใจ Vat ก่อนจะโดนภาษีทบแบบหายนะ หมอมิ้มขอชวนทุกคนมารู้จัก Vat แบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะคะ Vat หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม คือภาษีที่รัฐเรียกเก็บจากการขายสินค้าหรือให้บริการภายในประเทศ อัตราปัจจุบันอยู่ที่ 7% พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราขายของหรือให้บริการที่เข้าข่ายต้องเสีย Vat เราต้องบวกภาษีเพิ่ม 7% และนำส่งให้สรรพากรทุกเดือน ปัญหาคืออะไร ถ้าคุณมีรายได้จากการขายของหรือให้บริการแบบที่ไม่ยกเว้น Vat และรายได้นั้นเกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี แล้วคุณไม่ไปจด Vat ภายใน 30 วัน คุณกำลังเข้าสู่ฝันร้ายทางภาษีโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ ค่าปรับโหดมาก มี 3 ขั้น สมมุติคุณหมอเปิดคลินิกความงาม ขายโบท็อกซ์ เวชสำอาง โดยไม่จด Vat พอรายได้สะสมเกิน 1.8 ล้านปุ๊บ คุณหมอมีหน้าที่ต้องไปจดภายใน 30 วัน ไม่ทำจะโดนค่าปรับแบบนี้ ขั้นที่ 1 Vat ที่ต้องเสียย้อนหลัง 7% ของรายได้ทุกเดือน นับจากเดือนที่เกินเกณฑ์ 2. เบี้ยปรับ 2 เท่าจากยอดภาษีข้อ 1 และ 3. เงินเพิ่ม 1.5% ต่อเดือนของยอด Vat ข้างต้นจนกว่าจะชำระ และที่โหดคือมันคิดทบทุกเดือนไปเรื่อยๆ จนถึงวันจ่ายจริงค่ะ บางเคสต้องจ่ายย้อนหลังเป็นแสนหรือเป็นล้าน หมอมิ้มขอสรุปให้จำง่ายๆ Vat ไม่ได้เป็นภาษีของหมอส่วนใหญ่ เพราะการประกอบวิชาชีพแพทย์ได้รับการยกเว้น Vat เช่น ตรวจรักษา ตัด ฉีดฟิลเลอร์โดยแพทย์ แต่ถ้าคุณขายผลิตภัณฑ์แยกโดยไม่มีหมอมาประเมิน ขายของออนไลน์ หรือเปิดร้านแยกต่างหากที่ไม่ใช่สถานพยาบาล แบบนี้ต้องระวัง เข้าข่ายต้องจด Vat หมอมิ้มขอเตือนใจนิดนึงนะคะ ไม่จดตอนควรจด เท่ากับโดนย้อนหลังแบบหมดตัว แต่ถ้าจดโดยไม่จำเป็น จะเสียสิทธิ์ยกเว้นภาษีไปฟรีๆ เพิ่มเติมสำหรับคนเปิดคลินิก ขายยา หรือศัลยกรรม ต้องระวัง Vat นะคะ มีหมอหลายท่าน โดยเฉพาะสายศัลยกรรมความงาม เริ่มมีการจำหน่ายยาหรือสารต่างๆที่ใช้ในการรักษา เช่น โบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ วิตามินฉีด อาหารเสริมเฉพาะทาง ถ้าคลินิกของเราได้รับใบอนุญาตขึ้นทะเบียนเป็นสถานพยาบาลอย่างถูกต้อง และมีแพทย์ดูแลให้คำแนะนำ หรือเป็นผู้พิจารณาการใช้ยาอย่างเหมาะสม รายได้จากการขายยาหรือใช้ยาในกระบวนการรักษาแบบนี้ ถือเป็นรายได้ของสถานพยาบาล และได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ Vat ตามมาตรา 81 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ แต่ถ้าหากยาโดยไม่มีแพทย์ดูแล หรือไม่มีขั้นตอนการพิจารณาทางการแพทย์ประกอบ เช่น วางขายโบท็อกซ์เป็นชิ้นๆ เหมือนขายในร้านขายของ ไม่มีการวินิจฉัยก่อนใช้ ไม่มีการสั่งหรือแนะนำโดยแพทย์ รายได้ในส่วนนี้จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะถือว่าเข้าข่ายการขายสินค้า มาตรา 77/2 วงเล็บ 1 หมอเม้มขอแอบกระซิบเบาๆแบบเบาใจหน่อยนะคะ เพราะหมอหลายคนเวลาได้ยินคำว่า Vat หรือ 1.8 ล้าน แล้วใจหล่นไปที่ตาตุ่ม หมอมิ้มอยากบอกว่า หมอทำงานตรวจคนไข้ตามปกติ ไม่ต้องกลัว Vat เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำในโรงพยาบาล คลินิกเฉพาะทาง คลินิกไม่มีเตียง แม้รายได้จะเกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี ก็ไม่ต้องจด Vat ถ้าเป็นบริการทางการแพทย์ เพราะการตรวจวินิจฉัย รักษา หรือฉีดยา โดยแพทย์ที่มีใบประกอบวิชาชีพ จะได้รับการยกเว้น Vat ตามกฎหมายอย่างชัดเจน ที่ต้องระวังมากที่สุดคือ คลินิกที่เปิดเองโดยไม่ได้จดทะเบียนเป็นสถานพยาบาลตามกฎหมาย หรือมีการขายยา เวชสำอาง วิตามิน โดยไม่มีแพทย์ประเมินก่อน แบบนี้ล่ะค่ะ ที่อาจทำให้โดนสรรพากรตีความว่าเป็นการขายสินค้า ซึ่งถ้ารายได้จากส่วนนี้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี แล้วไม่ได้จด Vat เจอภาษีย้อนหลัง เบี้ยปรับ ดอกเบี้ย จนถึงขั้นเจ็บหนักเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเราไม่ชัวร์ กลัวลืม ไปจด Vat ไว้ก่อนเลยได้ไหม หมอมิ้มอยากบอกว่า อย่าหาทำค่ะ ต่อไปนี้คือเคสตัวอย่างกรณีของแพทย์ หรือผู้ประกอบการที่จด Vat โดยไม่เข้าใจผลกระทบ และออกใบกำกับภาษีโดยไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย ส่งผลให้โดนค่าปรับหลายทาง ทั้งภาษีย้อนหลัง เบี้ยปรับ รวมทั้งค่าปรับทางอาญา จด Vat ผิดชีวิตเปลี่ยน เคสจริงของหมอ อ้างอิงจากหนังสือเลขที่ กค 0702/9673 ลงวันที่ 7 กันยายน 2561 แพทย์กมีรายได้เป็น 40 วงเล็บ 6 เผลอไปยื่นแบบแสดงรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภพ30 โดยอ้างอิงภาษีจากใบกำกับภาษีที่ตนออกเอง ซึ่งแพทย์กเก็บ Vat 7% จากคนไข้ และออกใบกำกับภาษีให้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แพทย์กไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีเหล่านั้นตามกฎหมาย ผลที่ตามมาก็คือ แพทย์กต้องชำระ Vat ตามจำนวนในใบกำกับภาษี แม้ว่าไม่ได้มีสิทธิ์ออกโดยชอบก็ตาม 2. โดนเบี้ยปรับและเงินเพิ่มตามมาตรา 89/1 ของประมวลรัษฎากร 3. โดนค่าปรับทางอาญาตามมาตรา 89 วงเล็บ 6 และ 90/4 วงเล็บ 3 เพราะออกใบกำกับภาษีโดยไม่มีสิทธิ์ และ 4. กรณีนี้อาจขยายไปสู่การตรวจสอบย้อนหลังรายเดือนทั้งหมดตั้งแต่วันที่จดทะเบียน หมอบางคนคิดว่าอยากเป็นมืออาชีพ ก็เลยไปจด Vat ไว้ก่อน ทั้งที่ยังไม่มีรายได้ถึงเกณฑ์ และไม่ได้ขายของ พอออกใบกำกับภาษีเอง แล้วสรรพากรตรวจพบว่าไม่ใช่กิจการที่มีสิทธิ์จะออกใบ จบเลยค่ะ ดังนั้น จด Vat โดยไม่จำเป็น เท่ากับไม่ได้ประหยัด แต่เปิดประตูโดนภาษีย้อนหลัง ค่าปรับ และความผิดอาญา ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างเคสจริงจากข้อหารือกรมสรรพากรในเรื่องของ Vat นะคะ กรณีที่ 1 การขายแว่นตาต้องดูว่าใครเป็นคนสั่ง โรงพยาบาลเฉพาะทางสายตา แว่น และคอนแทคเลนส์ ถ้าขายตามคำสั่งแพทย์ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรักษา กรณีนี้จะยกเว้น Vat แต่ถ้าเป็นกรอบแว่นที่เลือกซื้อเองแบบแฟชั่น ต้องเสีย Vat อ้างอิงจากข้อหารือเลขที่ กค 0802/พ04328 ลงวันที่ 2 มีนาคม 2535 สิ่งเดียวกันอย่างแว่นตา ถ้าแพทย์สั่งให้ใส่ เท่ากับไม่ต้องเสีย Vat แต่ถ้าซื้อเพราะสวย เสีย Vat นะคะ กรณี 2 สถานพยาบาลให้บริการตรวจเลือดหรือฟอกไต ได้รับยกเว้น Vat ถ้าได้รับใบอนุญาตประกอบสถานพยาบาลอย่างถูกต้อง และบริการนั้นเป็นการรักษาพยาบาล เช่น ฟอกไต ตรวจเลือด จะได้รับการยกเว้น Vat ตามมาตรา 81 วงเล็บ 1 วงเล็บยอหญิง ต้องเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการรักษาถึงจะได้รับยกเว้น ถ้ากิจกรรมอื่น เช่น ขายยา ขายเวชภัณฑ์ การให้เช่าเครื่องมือแพทย์ กรณีเหล่านี้ต้องจด Vat นะคะ อ้างอิงจากข้อหารือเลขที่ กค 0801 กม. 03/พ/1150 ลงวันที่ 21 กันยายน 2544 ข้อหารือเลขที่ 0702/พ7193 ลงวันที่ 6 สิงหาคม 2558 กรณี 3 ศูนย์ไตเทียมที่ตั้งในโรงพยาบาล แต่ไม่มีใบอนุญาตสถานพยาบาล ก็กลับต้องเสีย Vat นะคะ บริษัทเองทำศูนย์ไตเทียมในโรงพยาบาลร่วมทุนหลายแห่ง แต่ตัวบริษัทไม่ได้จดทะเบียนเป็นสถานพยาบาล ถึงแม้การให้บริการจะเป็นการให้บริการทางการแพทย์ แต่ก็ต้องเสีย Vat อ้างอิงจากข้อหารือเลขที่ 0702/พ7193 ลงวันที่ 6 สิงหาคม 2558 ดังนั้นการเป็นหมอไม่ได้ทำให้ทุกอย่างยกเว้น Vat ได้ ต้องมีใบอนุญาตสถานพยาบาลด้วยค่ะ กล่าวโดยสรุป หมอควรจด Vat เมื่อไร กรณีที่ตรวจรักษาในคลินิก ไม่ต้องจด Vat ฉีดโบท็อกซ์โดยแพทย์ ไม่ต้องจด วิตามินแยกโดยไม่มีหมอประเมิน ต้องจด ฉีดฟิลเลอร์ผ่านออนไลน์ ต้องจดเช่นกัน ขายยาตามคำสั่งแพทย์ ยกเว้น Vat ค่ะ สุดท้าย แนวทางวางแผนภาษีสำหรับแพทย์ วางให้ดีประหยัดได้จริง หมอมิ้มขอสรุปแนวคิดการวางแผนภาษีเบื้องต้นสำหรับคุณหมอไว้เป็น 3 แนวทางหลักๆ ที่ทำได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ 1. การจัดประเภทเงินได้ให้เหมาะสม เพราะการที่รายได้ของเราไปอยู่ในหมวดที่แตกต่างกัน สามารถส่งผลต่อภาษีที่เราต้องจ่ายได้เลย ยกตัวอย่างเช่น จากที่เคยรับจ้างตรวจแบบปกติ เป็นมาตรา 40 วงเล็บ 2 เราอาจลองเปลี่ยนเป็นการเปิดคลินิกของตัวเองแทนรับจ้างตรวจ หรืออาจทำสัญญากับโรงพยาบาลแบบประกอบวิชาชีพอิสระ ก็จะสามารถจัดรายได้นั้นให้อยู่ในหมวด 40 วงเล็บ 6 ได้ ซึ่งมีทางเลือกในการหักค่าใช้จ่ายที่ยืดหยุ่นและประหยัดภาษีมากกว่า แต่ทั้งนี้หมอมิมไม่ได้สนับสนุนให้คุณหมอทุกท่านลาออกมาเปิดคลินิกนะคะ ทุกอย่างต้องขึ้นกับบริบทของแพทย์แต่ละท่านด้วยค่ะ และแน่นอนว่าต้องมีหลักฐานการประกอบวิชาชีพที่ชัดเจน และการวางแผนต้องทำให้ถูกกฎหมายด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าเพิ่งจด Vat ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ และอย่าลืมตรวจว่าวัตถุประสงค์การให้บริการของเรายกเว้นภาษีหรือไม่ แนวคิดที่ 2 นะคะ การเพิ่มหน่วยภาษี คุณหมอกำลังจะเปิดคลินิกหรือขยายงาน เช่น ศูนย์ศัลยกรรม หรือสถานพยาบาลขนาดเล็ก เราสามารถแยกหน่วยภาษีออกจากตัวบุคคลได้ด้วย 2 ทางเลือก คือ 1. เปิดห้างหุ้นส่วนสามัญ เราร่วมลงทุนจากคนอื่น เช่น เพื่อนร่วมทีมหรือญาติ แต่ต้องระวังเรื่องภาษีซ้อนและกำไรส่วนแบ่งที่จะต้องเสียในภายหลัง หรือ 2. จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล เช่น บริษัทจำกัด เพื่อแยกรายได้ ค่าใช้จ่าย และภาษีออกจากตัวบุคคลชัดเจน เหมาะกับคลินิกที่เริ่มมีรายได้เติบโต แต่ต้องการทำบัญชีแบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ แต่ก่อนจะจดบริษัท ประเมินให้ดีนะคะ ว่ารายได้ถึงจุดคุ้มทุนหรือยัง พอมีงบจ้างสำนักงานบัญชีไหม พร้อมศึกษาระบบภาษีของนิติบุคคลหรือเปล่า และแนวคิดที่ 3 ศึกษาระบบบัญชี ภาษี เอกสารให้รอบด้าน อย่ารอให้ถูกเรียกตรวจถึงจะมาเริ่มเก็บใบเสร็จ แต่ถ้าเราทำเอกสารให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นปี ชีวิตปลายปีจะสบายมากค่ะ เข้าใจว่าค่าใช้จ่ายแบบไหนหักได้ หักไม่ได้ รู้ว่าเอกสารแต่ละฉบับต้องเก็บนานเท่าไหร่ ทำรายรับรายจ่ายให้โปร่งใส ตรวจสอบได้ สุดท้ายนะคะ เรื่องภาษีไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ ยิ่งเราเป็นแพทย์ ยิ่งมีโอกาสสร้างรายได้หลายทาง แต่ถ้าไม่วางแผนให้ดี อาจจะจ่ายเกิน หรือเสียโอกาสไปแบบไม่รู้ตัว ในตอนหน้า หมอมิ้มจะมาเล่าเรื่องค่าลดหย่อนที่ทุกคนไม่ควรพลาด ว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่ช่วยลดหย่อนภาษีได้บ้าง ลดหย่อนยังไงให้ได้เยอะที่สุด โดยไม่ต้องลงทุนแบบงงๆ ติดตามกันให้ได้นะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Findoc's Cozy Corner เพราะสุขภาพทางการเงินที่ดีเริ่มได้จากตัวคุณค่ะ